สวัสดีค่ะชาวราศีตุลนะคะหรือผู้ที่เกิดวันที่ 24 กันยายนถึง 23 ตุลาคมนะคะคลิปนี้เป็นคลิปดูดวงความรักความสัมพันธ์ค่ะประจำเดือนกุมภาพันธ์ถ้าใครชอบฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะแล้วก็เรื่องราวที่เปิดเป็นเรื่องราวโดยกว้างนะคะอยากให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยใครอยากดูดวงส่วนตัวเนี่ยทัก LINE Official มาได้เลยคนโสดชาวราศีตุลก่อนนะคะตุ๊กขอดูเรื่องราวภาพรวมของคุณก่อนนะคะ
ที่นะคะ
แต่หลายคนนะคะมีคนเข้ามาแต่มาสร้างความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนให้กับคุณนะคะอาจจะมีชาวราศีธนูนะคะ ตุ๊กคิดว่านะคะเหมือนจะมาดีนะแรกๆมาดีมากๆเลยแล้วก็หลังๆมาทำให้เรารู้สึกว่ามันมีอะไรบางอย่างที่มันไม่ชอบมาพากลสุดท้ายแล้วคนนี้ก็จะพูดอะไรที่มันไม่ค่อยตรงกับใจสักเขาสักเท่าไหร่อ่ะสมมุติถ้าเขายังไม่ได้รู้สึกชอบคุณเขาก็แค่พูดว่าเขาชอบคุณนะอยากพัฒนาแต่จริงๆแล้ว อาจจะไม่ได้มีอะไรเลยก็ได้นะคะไพ่ของคนที่เข้ามาเป็นคนที่มีตัวเลือกค่ะแล้วก็เป็นคนที่อาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนกับใครบางคนอยู่แล้วก็ได้นะคะ ขอดูตัวคุณหน่อยค่ะ คุณนี้ดูฝันไกลเหมือนกันนะคะ <laughs> ดูฝันไกลเหมือนกันดูเหมือนกับว่าจะเต็มที่กับความสัมพันธ์นี้เหมือนกันแต่ว่าก็ยังมียั้งใจอยู่บ้างตุ๊กขอดูไพ่ The Magician ใบนี้หน่อยค่ะ ไพ่เป็น Knight of Cups มันก็มีบ้างที่เรารู้สึกเอ๊ะในใจว่าเอ้ยคนนี้เขามายังไงนะสุดท้ายแล้วมันอาจจะมีสัญญาณเตือนอะไรบางอย่างนะคะสำหรับคุณและเขานะคะคุณไม่ถึงขนาดว่าตาบอดมืดมัวไปกับความรักซะอย่างเดียวหรอกแต่คุณแค่มีความรู้สึกว่าให้เวลามันเป็นเครื่องพิสูจน์แล้วกันนะคะ ขอดูตัวคนที่เข้ามาหน่อยค่ะ เขาอาจเป็นคนไกลนะคะต่างชาติต่างภาษาหรือมาทางสื่อโซเชียลก็เป็นไปได้แต่ไพ่เนี่ยมันหมายถึงคนที่ เขาก็พยายามทำอะไรหลายๆอย่างเพื่อพิสูจน์ตัวเขาเองนะคะแต่ไพ่เนี่ยเป็น The Hierophant มันเหมือนกับเราไม่ใช่คู่กันน่ะ คนคนนี้ค่อนข้างที่จะเป็นคนที่ใจร้อนนะคะแล้วก็เป็นคนที่คิดเยอะคิดมากคิดมาขี้กังวลนู่นนี่นั่นคุณคือคนที่ใช่หรือเปล่านะหรืออะไรอย่างเงี้ยขอดูก่อนขอลองๆก่อนเหมือนอะไรป่ะเหมือนคนที่แบบไปซื้อผลไม้แล้วขอชิมอ่ะ ถ้าเกิดไม่หวานฉันก็ไม่กินนะอะไรประมาณนี้ฉันก็ไม่ซื้อนะเขาจะเป็นคนประเภทนี้นะคะ อย่างนั้นขอดูความสัมพันธ์แล้วกันค่ะกองนี้ทุกอยากเห็นความสัมพันธ์นะ ยังมีอะไรอีกหลายอย่างที่เรายังไม่รู้จากตัวคนคนนี้ค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวเขาหรืออะไรแบบนี้ตุ๊กคิดว่าจริงๆแล้วด้วยสถานภาพของคุณน่าจะดีกว่าคนคนนี้เยอะนะคะสถานภาพในที่นี้อาจจะหมายถึงโปรไฟล์ ฐานะหรือความคิดทัศนคติอะไรที่มันดีกว่าเขายังมีอะไรปิดบังแล้วก็ยังมีอะไรอีกหลายอย่างที่จริงๆควรจะบอกเราให้หมดแต่ยังไม่บอกนะคะเพราะฉะนั้นทุกอยากให้ดูไปก่อนนะ บทสรุปจะเป็นยังไงคะ ไพ่มี4ดาบค่ะ เป็น The Moon อาจจะมีชาวราศีมีน มีไพ่ชาวราศีพิจิกนะคะ แล้วก็มีไพ่แฮงแมนค่ะ ทำตัวให้สบายๆค่ะ อย่าคาดหวังอะไรกับความสัมพันธ์ตรงนี้มาก ในเมื่อมีคนหนึ่งที่เขาก็ดีนะ เข้ามาในชีวิตเราแล้ว เราก็เปิดรับไว้ แต่เราอย่าแค่ไปหลงมัวเมากับอะไรที่เขาพยายามจะหยิบยื่นให้เรา หรือ ความรู้สึกอะไรดีๆบางอย่างที่เรามีความรู้สึกว่ามันเป็นความรู้สึกดีก็จริง แต่มันแฝงไปด้วยอะไรบางอย่างเนี้ย ให้พยายามยั้งใจตัวเองไว้สักนิด เพราะตุ๊กมีความรู้สึกว่าคนคนนี้พอเอาเข้าจริงๆอะค่ะ เขาจะไม่จริงจังกับอะไรเลยก็ตาม เขาสามารถทิ้งอะไรหลายๆอย่างที่เขาเคยแบบว่า รู้สึกดีๆกับมันได้อะไรประมาณนี้นะคะ ขอดูไพ่ Romance Angel หน่อยค่ะ Love yourself first ค่ะ Get to knowing each other. Stay optimistic about your love life เราอาจจะต้องเปลี่ยนความคิดมุมมองนะคะ กับคนคนนี้สักนิดหนึ่ง ทำความรู้จักเขาให้มากขึ้น แล้วก็ที่สำคัญเราต้องรักตัวเองค่ะ อันนี้ล้วนแต่เป็นไพ่คำแนะนำทั้งหมดนะคะ พอตัวคิดว่าไพ่ใบนี้มันหมายถึงบางทีเราอาจจะหลงไปกับคำพูดหรือหลงไปกับการกระทำการแสดงออกอะไรที่มันแบบว่าดูเหมือนจะชัดเจน แต่ว่า ดูแล้วมันก็มีบางอย่างที่เรายังสงสัยอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นรักตัวเราเองให้มากขึ้นความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนชาวราศีตุลนะคะ
ที่คน
ทุกขอดูภาพรวมของคุณก่อนนะคะ ตุกว่ากองนี้เขาชัดเจนในเรื่องของความรู้สึกนะ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีคนที่ชัดเจนในความรู้สึกมาก แล้วก็ทำไม่ค่อยดีกับความสัมพันธ์สักเท่าไหร่นะคะ ไพ่ยังคงอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนค่ะ มีไพ่ชาวราศีธนูเข้ามา ตัวเขาเหมือนจะเป็นคนที่หวังดี แต่จริงๆหวังดีกับตัวเองอะค่ะ แต่ว่าไพ่เขาก็เป็นไพ่ที่เปิดเผยนะคะ แล้วก็บอกเลยว่าในอนาคตเรา คือ จะพูดยังไงดี ไม่ได้หมายถึงขนาดแบบว่า เราสองคนไม่มีอนาคตร่วมกันหรอกไม่ใช่นะ แต่ไพ่ของเขามันเป็นไพ่ของคนที่ฉันไม่ได้คิดถึงอนาคตร่วมกับเธอขนาดนั้นนะ ตอนนี้เราคบกันไปก่อนแบบ day by day นะคะ ประมาณนี้ อย่างนั้นขอดูตัวคุณหน่อยค่ะ ไพ่มีชาวราศีกันค่ะ มีไพ่6ถ้วย มีไพ่ The Wheel ตัวคุณเองก็รู้สึกสับสนนะ แต่ว่ารู้สึกว่าอะไรรู้ป่ะ ทุกๆอย่างที่ทำมา ทุกๆอย่างที่เกิดขึ้นเนี่ย ตั้งแต่เราคุยกันมาเนี่ย มันทำไมมันรู้สึกเหมือนกับว่า จริงๆแล้วมันไร้ค่าเหลือเกิน หรือมันไม่มีอะไร ในที่นี้ซะเหลือเกินนะคะมันเหมือนคุณกำลังพยายามหาคำตอบกับตัวเองว่าเฮ้ยจริงๆเขาดีกับเราคือเขาแค่ nice หรือว่าอะไรกันแน่นะไพ่เป็นไพ่ของคนเวียนวนค่ะตัวคุณเองนั่นแหละจะตัดเขาไม่ขาดนะคะแล้วก็จะเป็นฝ่ายที่เข้าหาเขามากขึ้นตุ๊กคิดว่าเขาเริ่มที่จะถอยแล้วแหละนะคะในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยเริ่มที่จะถอยออกห่างคุณมากขึ้นนะคุณก็รู้สึกได้นะคะอย่างนั้นตุ๊กขอดูตัวเขาเลยแล้วกัน8ไม้เท้า Judgment 5เหรียญหลายๆอย่างมันจะชัดเจนมากขึ้นนะคะ เขาอาจจะคุยกับคุณน้อยลงนะคะแต่ว่ามันน้อยลงในที่นี้มันไม่ได้หมายถึงหายไปเลยนะคะก็มีบ้างแต่ว่ารู้สึกเป็นอิสระมากขึ้นรู้สึกแบบว่าเฮ้ยมันเหมือนกับเขาได้เปรียบเทียบอะว่าตัวเขาเองจริงๆแล้วเขาชอบความสัมพันธ์แบบนี้หรือเปล่านะคะจริงๆไพ่เขาไม่ค่อยมีอะไรหรอกค่ะแต่ตุ๊กคิดว่าเขาจะบอกความรู้สึกอะไรน้อยลงอะค่ะแต่ว่าเราก็ตัวเขาเองก็จะได้รู้มากขึ้นว่าเฮ้ยจริงๆแล้วอะตอนนี้เขากับคุณเนี่ยเขารู้สึกยังไงกับคุณกันแน่ตุ๊กคิดว่าความรู้สึกเขาจะชัดเจนขึ้นแต่ว่า เขาจะไม่บอกอะค่ะว่าเขารู้สึกยังไงนะคะคนคนนี้เหมือนเขาคิดกับตัวเอง ความสัมพันธ์ของคุณไพ่เป็น The Magician Reverse มี3เหรียญ มี Hangman มี2ดาบมันจะฝืนๆสักนิดนึงนะมันจะแอบมีความรู้สึกว่าเราจะรู้สึกว่ามันก็ยังดีอยู่แหละแต่มันก็จะยังไม่พอเพียงกับความรู้สึกของเราเท่านั้นเอง คุณรู้สึกว่ามันมีอะไรที่เปลี่ยนไปแต่คุณทำอะไรมันไม่ได้นะคะก็ได้แต่ พวกนี้เป็นคนไร้ที่คำปรึกษาด้วยนะ ตุ๊กมีความรู้สึกว่าคุณก็จะแค่แบบว่าก็ไม่รู้สิทำอะไรไม่ได้อะไม่รู้จะทำยังไงดีอย่างเงี้ยก็ต้องอยู่กับมันตรงนี้ไปแล้วก็ฝืนๆมันไปนะคะบทสรุปจะเป็นยังไง ไพ่เป็น5ถ้วย มี The Tower มี ชาวราศีสิงห์นะคะ เป็นคุณแหละที่อดทนกับความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะหรืออาจจะเป็นเขาก็ได้ที่อดทนแต่สุดท้ายแล้วเราก็จะมาเวทความสัมพันธ์ของเราอะว่าตกลงมันดีหรือไม่ดีคุณตุ๊กคิดว่าคุณเริ่มที่จะมองเห็นความจริงมากขึ้นแล้วก็เริ่มที่จะพยายามลดความรู้สึกของตัวเองให้ได้กดความรู้สึกของตัวเองให้อยู่แล้วก็อดทนแต่ว่าตราบใดที่ยังมีเขาคุณก็จะยังรู้สึกแฮปปี้วันใดที่ไม่มีเขาอยู่เนี่ยมันก็จะเฟลสุดๆแหละแต่ว่าคุณก็พยายามที่จะอยู่กับตัวเองให้ได้ไพ่เป็นไพ่ของคนที่อดทนกับตัวเองนะคะอดทนกับความรู้สึกของตัวเอง ขอดู Romance Angel หน่อยค่ะขอไพ่คำแนะนำดีๆหน่อย ความบางคนคบชาวต่างชาติต่างศาสนา มีเรื่องของความแตกต่างเกิดขึ้นนะคะต้องมีความไว้ใจแต่ไพ่เป็นไพ่ New Love อะทำไมเป็นไพ่ New Love อะ เอาอย่างนี้ละกันตุ๊กมีความรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันเหมือนกับว่าเราได้ลองเรียนรู้อะไรบางอย่างซึ่งกันและกันแล้วถ้าในอนาคตมันจะไปต่อกันไม่ได้จริงๆมันก็อาจจะมีอะไรใหม่ๆเข้ามานะคะความสัมพันธ์ตรงนี้อะค่ะ เขาเรียกว่า ตุ๊กไม่รู้ว่าไอ้คำว่า trust ในที่นี้เนี่ย มันหมายถึงความเป็นไปได้หรือเปล่าในความสัมพันธ์ที่มันจะเติบโตนะคะแต่ตุ๊กแอบมีความรู้สึกว่าไพ่ของตัวคุณเองจะเป็นคนที่จะมีคนใหม่ๆเข้ามาแล้วเป็นคนที่อาจจะดีกว่าคนนี้ นะคะก็ประมาณนี้แหละนะคะสำหรับคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนต่อกันที่คนมีคู่นะคะชาวราศีตุล เดี๋ยวเรามาดูกันตุ๊กขอดูภาพรวมของตัวคุณก่อนนะคะ หลายๆคนกำลังคิดที่จะหยุดความสัมพันธ์หรือเปล่าคะไพ่มีชาวราศีพิจิกนะแต่ตุ๊กยังเห็นการที่ยังลังกันไว้อยู่หรือยังเก็บสถานะกันเอาไว้อยู่แต่ว่าแค่มีความรู้สึกว่าไม่มั่นใจในสถานะนะคะหลายๆอย่างที่เคยสร้างด้วยกันมาดูเหมือนกับว่าบางคนไม่ค่อยจะเห็นความสำคัญของมันตรงนั้นสักเท่าไหร่ ตุ๊กมองไม่เห็นถึงอนาคตที่มันจะมีการพัฒนาที่ดีขึ้นเนี่ยหรือการกลับมาแก้ไขหรืออะไรแบบนี้แต่มันเห็นในเรื่องของการที่มีความรู้สึกว่าคนหนึ่งกำลังจะเดินจากไปแต่อีกคนนึงเหมือนแบบว่าเฮ้ยอย่าเพิ่งไปเลยแล้วพอคนนี้ล้างอย่างเงี้ยอีกคนที่ถูกล้างก็เหมือนประมาณว่า ก็ยังอยู่ก็ได้นะหรืออะไรแบบนี้นะคะ อย่างนั้นขอดูตัวคุณหน่อยค่ะ ไพ่มีชาวราศีตุลนะคะมีชาวราศีพฤษภนะคะ ตัวคุณอาจจะไม่ได้เป็นคนตัดสินใจในเรื่องของความรักไพ่มี The Lover นะคะขึ้นมา แล้วก็มี9ถ้วยคุณไม่ได้รู้สึกถึงสถานะที่มั่นคงของคนที่มีแฟนแล้วอ่ะคุณมีความรู้สึกเหมือนเราไม่ได้เป็นแฟนกันเลยอ่ะมันรู้สึกแปลกๆในตัวเราอ่ะมันไม่รู้สิบอกไม่ถูกแล้วก็รู้สึกว่าเราเหมือนไม่ได้เป็นคนที่จะต้องตัดสินใจในความสัมพันธ์หรืออะไรยังไงอ่ะมันเป็นอะไรที่กำกวมมากๆนะคะคุณพยายามภาวนาว่าขอให้คนนี้คือคนสุดท้ายของคุณแต่มันเหมือนกับว่าความรักมันไม่ค่อยเติมเต็มคุณสักเท่าไหร่ไม่ใช่ความรักไม่เติมเต็มนะตุ๊กคิดว่าการดูแลการเอาใจใส่มันยังคงมีในสถานะแฟนแต่คุณแค่รู้สึกว่าในอนาคตข้างหน้ามันดูมืดมันดูดำเหลือเกินนะคะ ขอดูตัวเขาหน่อยนะคะ โอ้โห โอ้ ไพ่คนนี้เหมือนหยุดความสัมพันธ์แล้วเลยอะแต่เขารู้ว่าคุณยังให้โอกาสเขาอยู่ไพ่เขาเหมือนหยุดความสัมพันธ์แล้วแล้วพยายามที่จะ move on ออกมาจากตัวคุณแล้วแล้วก็ พยายามถามตัวคุณว่าคุณจะรั้งเขาไว้เพื่ออะไรอะมันอาจจะเป็นเขาก็ได้นะที่รั้งคุณนะอันนี้พูดเอาไว้แบบว่ากว้างๆแล้วกันนะแต่ว่าตุ๊กมีความรู้สึกว่ามันเหมือนกับว่า หยุดการกระทำอะไรบางอย่างแล้วแล้วก็หยุดการดูแลการ take care หรือหยุดการพัฒนาความสัมพันธ์แล้วจริงๆแล้วก็พยายามที่จะ move on ออกไปจากเราความสัมพันธ์ตรงนี้จริงๆแล้วก็ยัง ขัดแย้งในใจว่าคุณยังจะรออะไรอีกอะยังจะต้องการอะไรอีกหรืออะไรแบบนี้แล้วเขาก็ยังมีความรู้สึกว่าหรือเขาจะกลับมาดีเขาก็ยังโลเลอยู่เหมือนกันนะคะ ขอดูความสัมพันธ์ของคุณสองคนในเดือนกุมภาพันธ์ค่ะ ตุกว่ามันยังมีการติดต่อหรือการพูดคุยหรือการอยู่ด้วยกันแบบยังต่อเนื่องอยู่แต่ว่ามันยังไม่ได้แฮปปี้ขนาดนั้นมันเหมือนเป็นคนที่มันยังไม่ถึงเวลาที่จะจากกันไปซะทีเดียวนะคะอาจจะรู้สึกอึดอัดใจรู้สึก ในบางครั้งไม่เป็นที่ต้องการหรือรู้สึกมีอะไรเปลี่ยนไปแต่ว่ามันก็ยังไม่ได้ถึงขนาดทำให้เรารู้สึกแบบ หงอยลงไปหรือแบบเศร้าหรือทุกข์ใจกับตรงนั้นมากนะคือตุ๊กคิดว่ามันมีความทุกข์ใจอยู่แล้วแต่ว่ามันแค่รู้สึกอึดอัดใจ แล้วก็ไม่เข้าใจในปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะ ขอดูบทสรุปหน่อยค่ะไพ่เป็น9ไม้เท้าค่ะ4ไม้เท้า มี The High Priestess 6ไม้เท้าคุณรู้ดีอยู่แล้วไพ่คุณรู้ดีอยู่แล้วค่ะไพ่คุณไม่สามารถพูดอะไรที่มันตามใจตามความรู้สึกของตัวเองได้หรือไม่สามารถที่จะบอกได้ว่าจริงๆแล้วคุณต้องการอะไรแบบไหนนะคะมันยังมีเรื่องบางอย่างที่คุณรับรู้ได้ว่าเรารู้ว่ามันเป็นไปไม่ได้หรือเรารู้ว่าความสัมพันธ์เราจะกลับมาเหมือนเดิมเนี่ยมันคงเป็นไปได้ยากแต่ว่าเราแค่ไม่พูดตรงนั้นนะคะคุณพยายามเงียบเอาไว้เพื่อคงสถานะความสัมพันธ์ของคุณให้มันยังคงดีอยู่แต่ตุ๊กมีความรู้สึกว่าไพ่ของตัวของเขาคนนั้นที่คุณกำลังนึกถึงแฟนของคุณหรือใครสักคนเนี่ยไพ่เขาเป็นคนที่รู้สึกว่าปิดโอกาสแล้วไม่อยากจะให้คุณเปิดโอกาสคืออยากจะให้จบกันด้วยดีจบกันด้วยสวยแต่ว่าเขาแค่มีความรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าสมมุติว่าคุณยังอยากจะลองอีกสักครั้งเขาก็จะตามใจคุณแล้วกันแต่ถ้ามันไม่ได้จริงๆคุณก็ต้องเขาเรียกว่ารับ การตัดสินใจตรงนั้นนะอะไรแบบนี้ค่ะขอดูไพ่ Romance Angel หน่อยค่ะ Pay attention ค่ะ Get to knowing each other มันถึงเวลาได้เรียนรู้กันจริงๆนะคะได้เรียนรู้กันแล้วก็ได้เรียนรู้ความจริงอะไรบางอย่างด้วยเพราะฉะนั้นไพ่ยังมีความ บ่งบอกถึงสัญญาณอะไรบางอย่างที่มันคุกรุ่นไม่ค่อยดีสัญญาณตุๆในเรื่องของการที่จะหยุดความสัมพันธ์หรือการที่จะเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์เปลี่ยนสถานะจากแฟนมาเป็นเพื่อนจากสามีภรรยามาเป็นเพื่อนกันหรืออะไรแบบนี้นะคะเกิดขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นคนมีคู่เอาใจช่วยนะคะตุ๊กคิดว่าคุณจะแก้ปัญหาของคุณได้ดีค่ะ มันก็แค่เดือนเดือนนึงเนาะบางทีเดือนหน้ามันเดือนนี้ถ้าเราปล่อยมันผ่านไปเดือนหน้ามันอาจจะดีขึ้นก็ได้ค่ะที่เรื่องทั่วๆไปนะคะตุ๊กขอดูภาพรวมของตัวคุณหน่อยค่ะชาวราศีตุล เน้นหนักไปที่การงานนะคะ หลายๆคนมีเกณฑ์ของการที่จะได้ทำอะไรใหม่ๆเพิ่มอะไรใหม่ๆเพิ่มหมาย <laughs> ความว่ายังไงใช่ไหม บางคนถ้าเกิดอยู่ในธุรกิจส่วนตัวนะคะ ก็หมายถึงอาจจะมีอะไรใหม่ๆเข้ามานะคะ อาจจะมีคนมานำเสนออะไรใหม่ๆนะคะ มีแนวโน้มที่อยากจะทำอยากจะลงทุนแต่ว่ายังไม่พร้อมนะคะคนทำงานประจำทำงานออฟฟิศเนี่ยอารมณ์เหมือนกับว่าคุณจะถูกบางคนหมายถึงการถูกกีดกันเลยแหละ การถูกเปรียบเทียบนะคะ จากคนใหม่ๆว่าเอ้ยทำไมแบบว่าการทำงานเนี่ยด้วยมันสมองด้วยความคิดหรือด้วยอะไรเนี่ยพอเปรียบเทียบกันแล้วเอ้ยทำไมเราดูแย่กว่าเขาหรืออะไรแบบนี้แล้วก็ ไม่รู้สิในช่วงนี้ตุ๊กคิดว่าจริงๆแล้วภาพรวมของคุณหลายๆอย่างในความคิดของตุ๊กนะชาวราศีตุลน่ะคุณอาจจะไม่ได้คิดอะไรเราไม่ได้วางแผนอะไรไว้ล่วงหน้านะคะมันอาจจะมีเหตุการณ์อะไรที่มันปุบปุบปับปับเหมือนกันนะคะหรือเป็นอะไรที่เราจะต้องปรับเปลี่ยนอะ ขอดูเรื่องงานหน่อยค่ะ คือจริงๆมันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นแต่ตุ๊กคิดว่า ตุ๊กไม่รู้นะช่วงนี้คุณใส่ใจกับสิ่งที่คุณอยู่ตรงหน้าหรือเปล่ากับการงานที่คุณทำอยู่หรือเปล่าหรือคุณไปสนใจเรื่องอะไรเพราะไพ่ของคุณเนี่ยหลายๆอย่างหมายถึงคุณปิดใจแล้วปิด ทุกอย่างเลยอะคือไม่ยุ่งไม่สนไม่อะไรอย่างเงี้ยมันเลยทำให้ไม่ว่าจะเรื่องการงานหรือเรื่องอะไรของคุณมันไม่มีในเรื่องของการพัฒนาก้าวหน้าค่ะพอมันไม่มีพัฒนาก้าวหน้าเนี่ยตุ๊กก็ถึงบอกว่าภาพรวมมันหมายถึงการที่ถูกเปรียบเทียบบางคนคุณอาจจะเป็นคนที่มีอายุเยอะแล้วก็พอเราทำงานเนี่ยมีเด็กใหม่ๆเข้ามาเนี่ยเขาทำงานเร็วกว่าเราเขาเก็ตอะไรง่ายกว่าเรามันก็เลยได้รับการเปรียบเทียบหรือบางคนขายแบบเป็นทำธุรกิจขายสินค้าอย่างเงี้ย ขายสินค้าแบบเดียวกับคนอื่นนะ แต่ทำไมเขาขายดีจังแต่ทำไมเราขายไม่ดีอะไรประมาณนี้มันเหมือนเรา concentrate อะไรผิดเรื่องนะคะช่วงนี้ ขอดูการเงินหน่อยนะคะ Prince of Cup ค่ะ มี8ดาบ การเงินจริงๆมีคนช่วยเหลือค่ะถ้าคุณมีปัญหานะแต่ถ้าคุณไม่มีปัญหาก็ไม่เป็นไรค่ะแต่บางอย่างมันเป็นเงินที่เราไม่อยากจะได้อะหรือได้มาแล้วเรารู้สึกว่าเหมือนมันเป็นหนี้บุญคุณจังเลยอะบางอย่างถ้าเราไม่จำเป็นต้องรับก็ได้นะอย่างเช่นเงินก้อนใหญ่ๆจากใครก็ตามสมมุติบางคนนะคะ มีคนเลี้ยงดูปูเสื่อหรือมีคนอยากจะมาก็ลอกก็ติกเราแล้วให้เงินให้ทองเราอะตุ๊กคิดว่าอย่าไปรับเลยเพราะว่าตุ๊กคิดว่ามันเป็นหนี้บุญคุณแล้วก็เป็นการมองเราแบบอีกแบบนึงด้วยโดยเฉพาะคุณผู้หญิงนะไพ่คุณผู้หญิงจะขึ้นมาเยอะมากในเรื่องของการที่รับเงินจากใครบางคนไม่ว่าจะเป็นแฟนเป็นคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเป็นคนที่มีอายุมากกว่าหรืออะไรก็ตามเนี่ยมันดูเหมือนเราจะเสียศักดิ์ศรีในเรื่องนี้ไปนะคะแต่ว่ามันมีเกณฑ์ของการได้เงินจริงๆบางทีเขาอาจจะให้เราแล้วเราก็รับมาแบบไม่คิดอะไรก็เป็นไปได้ไม่ใช่ความผิดเราอะเนาะเราไม่ได้ขออะก็เขาให้เองอะแต่ว่ามันจะเป็นเรื่องของการที่เราจะรู้สึกไม่น่ารับมาเลยเสียศักดิ์ศรีหรืออะไรแบบนี้นะคะ ขอดูบทสรุปชาวราศีตุลหน่อยค่ะไพ่มี3ถ้วยค่ะ มี4ถ้วย แล้วก็มี Knight of Pentacles หลายๆคนนะคะหลงลืมอะไรบางอย่างไปโฟกัสอะไรผิดจุดนะคะคุณอาจจะมีความสุขกับอะไรบางอย่างเนี่ยเดือนนี้อาจจะได้มีการสังสรรค์หรือการพบปะเพื่อนฝูงนะคะแต่ว่า เหมือนใจคุณแล้วมันไม่ค่อย happy อ่ะไพ่ของคุณมันเหมือนไม่รู้สิรู้สึกแปลกๆรู้สึกเหมือน อยากอยู่คนเดียวอยากทำอะไรด้วยตัวเองรู้สึกตัวเองแบบโอเคกับชีวิตมากไม่คิดอะไรนู่นนี่นั่นไอ้ความที่ไม่คิดอะไรของเราเลยเนี่ยบางทีแล้วเนี่ยคุณจะทำให้คุณไม่รู้เลยนะว่าจริงๆรอบข้างหรืออะไรมันมีอะไรที่เปลี่ยนไปอ่ะตุ๊กคิดว่าคุณเองอ่ะตอนนี้กำลังหลงทางแล้วก็ concentrate อะไรผิดจุด มากมากกว่านะคะโดยเฉพาะเรื่องงานทุกอย่างให้คุณใส่ใจกับมันมากๆนะคะใส่ใจกับสิ่งที่ทำมากๆแล้วก็พยายามที่กระเตื้องตัวเองขึ้นมามันจะดีกับคุณมากๆนะคะเพราะว่าจริงๆอ่ะงานเงินคุณอ่ะมันไม่ได้มีปัญหาหรอกแต่ว่าเราทำตัวเราเองเพราะเราปล่อยปละละเลยค่ะเพราะฉะนั้นไม่ว่ากับอะไรก็ตามในชีวิตนะคะไม่ว่าจะเป็นงานเงินคนดีๆหรือใครก็ตามอย่าปล่อยปละละเลยค่ะอย่าสนใจแต่เรื่องที่มันไร้สาระค่ะอันนี้ก็คือทั้งหมดของชาวราศีตุลค่ะ